วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ไม่มีวันไหนไม่คิดถึงไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟังอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ มกราก็ยาวนานกุมภาก็เลื่อนลางมีนาก็ยังเลื่อนลอย เมษาก็ร้อนรนพฤษภาก็ทุกข์ทนมิถุนาว่างเปล่าอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ไม่มีวันไหนไม่คิดถึงไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟังอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ มกราก็ยาวนานกุมภาก็เลือนลางมีนาก็ยังเลื่อนลอย เมษาก็ร้อนรนพฤษภาก็ทุกข์ทนมิถุนาว่างเปล่าอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
ท้องหญิงนะ นุ่น โมโมค่ะ
นะ มาอยู่หน้าเวทีครับเอางานตัวเองวางแล้วก็ตั้งแถวไปแถวต่อลงไปนั่งเรียง คนทีพิเศษนะครับอีกนาทีนึงนะสองนาทีนึงนะ
มิวค่ะ ปุ้ยค่ะ ชื่อจูนค่ะ เมย์ค่ะ น้ำฝนค่ะ บุ๋ม หวาค่ะ โมค่ะ หญิงค่ะ จอยค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีไม้แขวนสองคน ไม้แขวนสองคน
ใหม่ได้ไหม
ก็เลือกที่มันไซส์เท่ากันเนาะ
เป้า ชื่อหญิงค่ะ
พลอยค่ะ
ข้าวค่ะ ลูกปลาค่ะ ปุ๋ยค่ะ
That's what my pet when I was in grade school.
ดี ค่ะชื่อเมย์ค่ะ
Elementary.
อาร์มครับ
น้ำค่ะ โยค่ะ เนตรค่ะ ออยค่ะ เอ้าเดี๋ยวมันเห็นเหนียง ของรองเท้าเล็บขบด้วย นิวค่ะ มิ้นค่ะ ค่ะ วิวค่ะ มุกค่ะ มินนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนิกค่ะ กิฟค่ะ เพียรค่ะ แล้ว แก้วจ้า เย้ น้ำหวานค่ะ เนยค่ะ ชื่อมินมินค่ะ น้ำหวานค่ะ
สิ้นเยื่อใย ลืมลง
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ แลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ย
หากวันหนึ่งฉัน หลับ ไหล หากวันหนึ่งฉัน ต้องจา กไปแสนไกล หากวันหนึ่งฉัน ไม่อาจจะคืนย้อนมาได้ไหม หากฉันตายพร้อมกัน อยากจะบอกว่ารัก ฉันรักเธอ อยากจะบอกให้รู้ ให้เข้าใจ เมื่อฉันไม่มีโอกาส อีกต่อไป ให้เธอจำคำคำนี้เอาไว้ ฉันรักเธอ นะคะ
จะกลับแล้วเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกใจหายค่ะ แต่ก็สนุกดี อยากคิดถึงบ้านแล้ว
ฝากอะไรถึงพี่พี่ PR หน่อยค่ะ
เย้ ทำไมนะ
ฝากอะไรถึงพี่พี่ PR หน่อย
สุดยอดครับ
น่ารักปะ
พี่นาฏ
โดยเฉพาะใครโดยเฉพาะใครประทับใจใคร
ประทับใจทุกคนเลย
ดีมาก
เย้
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องร้องเพลงบกจับเรือตำรวจ เขาอวดเรื่องแฟนนักหนา ทำไมน้องลูกทับฟ้า ถึงได้
แฟนได้ยากเย็น
แฟนได้ยากเย็น